เทศบาลตำบลปากน้ำปราณขอเชิญทุกท่านร่วมชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ ยี่สิบ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สนามแม่น้ำปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมชมขบวนแห่ถ้วยพระราชทานและถ้วยรางวัลการแข่งขันเรือประเภทต่างๆพร้อมขบวนแห่วงโยธวาทิตจากโรงเรียนหัวหินวิทยาลัยแชมป์ประเทศไทย การแสดงโขนสดจากโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินประธานในพิธีเปิดงานโดยพลตรีอภิชัยหงส์ทองผู้บัญชาการศูนย์การทหารราบภายในงานชมการแข่งขันเรือยาวประเภท สามสิบ ฝีพายและ ยี่สิบสาม ฝีพายจากเรือชื่อดังระดับประเทศ
ลุยแหลกแรกกันมาแล้วโว้ย
อาทิเช่นมงคลโสภิตชลเทพแม่พลายทองทิพย์เพชรปรีชาเศรษฐีเรือทองอินทนัทธนูทองพรพ่อบ้านแหลมชาติมังกรพลายทองทิพย์เพชรนางพญากระจกเพชรเข็มทองสอนนารายณ์ อย่าพลาดวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานณสนามแม่น้ำปราณบุรีดำเนินงานโดยกำนันเม้งคันชิตอารามกิจโพธานายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำปราณ
จำบึจำบึจำบึ